สอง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 โอ้ดับอีกแล้วติดแล้วเมื่อกี้น่ะ โอ้ยจอดตั้งนาน3 ปีมันติด ดับ เดี๋ยวดูใหม่ นี่ติดแล้วนะ
กลับไปเลยบอก
เดี๋ยว
สี่ตัว
อีกทีหนึ่ง ลองดูน้ำมันมาไหมน้ำมันรั่วไหมเพ่งดูท่อน้ำมัน โอ้ย เอาติดดับ
นั่นแหละเรา เรียกว่า ต้องไปสู้มึงทานเลยอะ
ติดแล้ว โอ้ย3 ปีเอาดับอีกแล้ว ติดดับติดดับ เอาละอย่างนี้พอหายเจออยู่เดี๋ยว ติดแล้วก็ดับ
มีลุ้นมีลุ้น
ติดแล้วก็ดับ
มีลุ้นมีลุ้น
ตัวอะไรตัวแสบเลยติดดับ เดี๋ยว ดูก่อน โอ้ติดแล้วก็ดับ เอาละรู้ละ